ที่ยฟริกาสบัสดีทานมือรอรอ่อรอวิเคราะห์โอ้ลอรอรังสีโงนักเจอเบ้สองตัวนักกูดิสำนักยี่กลัวตุสนัำแห่งตุนี่ไปไปจนทร์ไปขากัใจันไม่อน มื้อนขึ้นก็อะไรๆนกะ็เอาหมูขึ้นรถนี่

นออยู่ห้องดีอมากนาะอกพากันนออยู่ห้องนีบอมากอยาะมากแบบเออเปิประสบการณ์ในไปไป โอ้ยแดนโมไลขอแดนโมไลขอแดนโมไลไปฆ่าไอ้คนเกี่ยตู้ขอแดนโมไลขอเกี่ยตู้ขอแดนโมไลเกียร์สเกียร์กระเป๋าใหญ่ด้วยเว้ยของวัชจนไย์อยู่สวนครับสวัสดีทำให้สมท่านหนึ่งัปดี่มา ไปชิมาแบบอล,ลังการเลยนะอล,ลังการงานสร้างเลยแต่ภาพเกิดขึ้นมาแล้วเซอร์ไพรส์พอ,อลลการพิญญาณไมนทันเราโดนตปตอ้งขันอยู่ Đi san đi san đi อย่า Chú ดีเนาะโอ๋ đi đi ๆๆบ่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 

打仗嘛呢？ ไปาิดนึงทำช่งยังรอผ่าไปบึ่งไปจับบานเฮกปขอโทษขอไปเร้่อยทำชมชมีเสียงเพลงหบกวนนิดนึง่ทางเข้ามาก็คือตามสภาแบบเพี้ยนเงยทำชมกงยากได้ได้ก็ คือเขว่าฝ่าลังคนยอมงามเสมอเขาว่าตายผ่านไปเดิเเดินเดิเเิเิ่เดินเดิเดินเดเบินงดนเดินนเดอนเดนนเดินเนดดเฮด

แบบแบบว่าจอมเี้ยเลยไม่เน๊งเลยยังอ่ไปได้ 先生、先生、先生。 别动啊！别，别啊！别啊！